ตอนมาทำแกงส้มไหลบัวกันเถอะ สวัสดีครับวันนี้ทำอะไรครับเนี่ยอาม่า
วันนี้แกงส้มไหลบัวนะคะ
นี่คือไหลบัว ปกติเราจะไปพวกร้านอาหารใช่ไหมครับ
เราไม่ได้ตลาดก็มีค่ะไหลบัวเป็นถุงๆ
อืม
แล้วก็มาหักทำความสะอาด อันนี้นะคะ น้ำพริกแกงใต้นะคะวันนี้เราจะทำน้ำพริก น้ำแกงส้มน้ำพริกแกงใต้ค่ะ แล้วเราก็อยากจะให้มันสีมันแดงแดงหน่อยแล้วก็ตำ ตำพริกแดงพริกชี้ฟ้าแดง กับกระเทียมพริกไทยกระเทียมไม่ใช่กระเทียมกับหอม ลงไปรวมกัน
เทียมหอมลงไป
อยากได้ให้สีมันสวยหน่อยนึง
นี่ก็สวยอยู่นะฮะ
วันนี้เราใช้กุ้งสดนะคะ แล้วซื้อปลาทูปลาทูปลาทูสดๆนะคะเราเรามาต้ม ต้มแล้วเอากระดูกออกหมดเลยนะคะ ปลาทูตัวตัวละสิบบาทปลาทูสดมากค่ะ
โอ้สดจริงๆเนาะ
เออเราเราไม่ใช้ปลาทูนึ่งนะคะเราใช้ปลาทูสด
โอ้จะไปทูสดเลยครับทำไมใช้ปลาทูนึ่งไม่ได้ฮะ
รอให้น้ำมันเดือดก่อนเดี๋ยวเราใส่สายบัวลงไป อันนี้ อันนี้เราใส่
ใส่อะไรครับ น้ำมะขาม
น้ำมะขามเราคั้นเองนะคะ
อืมคั้นเสร็จแล้วก็ใส่ถุงเอาไว้ใช่ไหมครับ
สี่ช้อนโต๊ะแล้วเราเราก็ชิมดูว่าเราชอบรสไหน ชอบเปรี้ยวแล้วก็เติมลงไปนะคะน้ำตาลปี๊บด้วย แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปช้อนหนึ่ง
อือหือกลิ่นเครื่องแกงหอมมาก
แล้ว ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดเราก็ พอดีมีเห็ดฟางหน่อยก็เลยปนเห็ดฟาง เอาไปต้มแล้ว
มีเห็ดฟางด้วย
รอสักครู่ต้องให้เดือดก่อน
นี่ก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ พริกนี่เป็นพริกแกงใต้อะ
พริกแกงใต้
หอมมากเลย
ตอนนี้ในตลาดก็มีพริกแกงใต้มีเยอะเลย ขีดหนึ่งแค่แปดบาทเองใช่ไหม
ประมาณแปดบาท ถึงสิบบาท
เดี๋ยว น้ำเดือดขึ้นมาแล้วก็
นี่ก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เริ่มเดือดแล้ว อ่ะเดือดแล้วครับ เดี๋ยวทำไงต่อครับหลังจากที่เดือด
เดี๋ยว มันก็ใส่ไหลบัว ไหลบัวมัดหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยสี่สิบห้าบาทใช่ไหม
อ่ะประมาณนั้นครับสี่สิบห้าบาท อืมสี่สิบห้าบาทนะครับ ได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
หม้อนึง
อืมเราไปกินร้านอาหารได้นิดเดียวเอง
อันนี้เราเอากระดูกออกหมดแล้วนะคะก้างเล็กก้างน้อย ไปกินร้านอาหารมันก็นิดเดียวสิ เพราะเขาต้องจ้างพนักงานใช่ไหม
ใช่ครับ อืมได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ครับผมแล้วทำอะไรต่อครับวันนี้ ต่อจากนี้
เดี๋ยวก็ใส่ปลาทูเดี๋ยวเดี๋ยวเดือดก่อนให้ให้ไหลบัวมันสุกก่อน
อันนี้คือต้องต้มให้ให้นิ่มเลยใช่ไหมฮะ
ให้เดือด เดือดทีนึงก่อนแล้วเราก็ใส่ เนื้อปลาทู น่ากินนะเนื้อปลาทูเนี่ยน่ากลัวหวานเนี่ย
เนี่ยฮะ
มันมันมันปลาสดมาก
อืมปลาทูสด
อืม
แล้วเอาไปต้ม อ่า
มาจากแม่กลองใช่ไหมปลาทู
อืม
หลังจาก น้ำเดือดแล้ว เพราะปลาทูเราก็นึ่งสุกต้มสุกแล้วไม่ใช่นึ่งต้ม ต้มสุกแล้วแล้วก็เทใส่นะคะ เพื่อนๆต้องชิมรสตามชอบใจนะคะแล้วก็ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวลงมาอีกหน่อย ถ้าชอบหวานก็ใส่น้ำตาลปี๊บหน่อยนึง แต่ถ้าไม่ต้องไม่ไม่ชอบก็ น้ำตาลปี๊บแค่ ช้อนโต๊ะแค่นั้นเอง พอเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะเราก็ใส่กุ้งสดลงไปเลยค่ะ หนูซื้อกุ้งมาเท่าไหร่ หนูซื้อกุ้งมาเท่าไหร่ถึงร้อยไหมเนี่ย
ไม่ถึงครับ อาม่าเป็นคนจ่ายครับผมก็เลยไม่รู้
อ้าวเหรอ
ครับ
พอกุ้ง กุ้งสุกเป็นอันว่าเสร็จ
ต้องรีบเอาขึ้นเลยใช่ไหมครับเป็นอันเสร็จแล้ว
กุ้งกุ้งสุกก็เสร็จ
ด่วนและเร็วและอร่อยด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ราคาที่สำคัญไม่แพงด้วย เสร็จแล้ว แล้วรสชาติล่ะ
รสชาติเดี๋ยวหนูต้องลองชิมดูว่าเป็นอย่างไร นะคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นอันเสร็จใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ครับและนี่ก็คือ แกงส้มไหลบัว แล้วก็มีกุ้งด้วย สม
มีเห็ดด้วยมีปลาทูด้วย
ใช่สมแล้วที่เป็นแกงใต้ ที่ดูท่าทางเผ็ดร้อนแล้วก็ มีเครื่องสมุนไพรที่ครบถ้วนเลยนะครับแก้หวัดได้ นะครับเป็นสมุนไพรไทยนะครับ ท่านผู้ชมสามารถทำทานกันได้ทั้งครอบครัวเลย เอาละครับเดี๋ยวเราลองมาชิมแล้วรสชาติจะเป็นเช่นไร ครับอันนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แกงส้มกุ้งไหลบัว นะครับอันนี้มีปลาทูด้วยแล้วก็มีเห็ด นะครับแล้วก็มีไหลบัวอ่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมแล้วรสชาติให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นี่ผมก็ เอามาใส่ในกับกับข้าวแล้วนะครับ เพราะว่าข้าวมันต้องกินคู่กับข้าวใช่ไหมแต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา ซด เอ่อน้ำมันก่อนว่าน้ำมันจะเป็น เช่นไรนะครับ น้ำเข้มข้นมากครับท่านผู้ชมนี่ อืม เข้มข้นมาก อือหือ รสชาติก็จะเปรี้ยวๆนะครับเปรี้ยวๆเอ่อโดยมี น้ำมะขามนำนะครับ อันนี้ก็ไหลบัวนะครับ อือหือ ไหลบัวจะกรอบๆเลยนะครับ แล้วก็มีเห็ด เห็ดฟางกับไหลบัวนี้ก็เข้ากันนะฮะ อือหือ เปรี้ยวเผ็ดร้อน อ่ะ ปลาละ อืม
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากๆเลยครับอือหือ กินแล้วเหมือนได้ไปทะเลจริงๆ
แกงใต้อะเนาะ
เป็นแกงใต้
น้ำพริกแกงใต้
ที่เข้มข้น อือหือ กินแก้หนาวได้ ดีจริงๆเลยครับท่านผู้ชม อือหือกุ้งก็สด สดมากอร่อยมากหนึบหนึบเด้งเด้ง อือหือ นะครับท่านผู้ชมต้องทานกับข้าวนะ เมนูนี้ถือว่าอร่อยที่ได้เลยครับท่านผู้ชม ต้องเบิ้ล ไม่ได้แล้วต้องเบิ้ลต้องตักปั๊ม
หนูชอบกินแกงส้มเนาะ
อืมใช่ครับแต่นี่มันเป็นแกงแกงส้มใต้นะครับมันจะไม่เหมือนแกงส้มที่เรากินในสมัย เอ่อโรงเรียนหรือว่า เป็นร้าน ข้าวแกงทั่วไปนะฮะ อืม แกงใต้ก็จะเผ็ดเผ็ดร้อนเลยอ่ะเป็นเหมือนกับแกงเหลืองอะเนาะ อืม อืมสำหรับคลิปนี้อาม่ามีอะไรแนะนำไหมครับ อืม อาม่ามีอะไรจะแนะนำไหมครับ
สำหรับคลิปคลิปนี้ก็
อืม
ทำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ
อืม
ดู โปรดดูคลิปต่อไปนะคะว่าอาม่าจะทำอะไรต่อ หนูยก
อ่ะครับ
เออ
ก็อย่าลืมกด
ยกกล้อง
กดไลค์กดแชร์นะครับกดซับสไครบ์
เออ เออ
อ่า
เอออย่างนี้
อันนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูชัดๆ
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะเพื่อนๆสามารถทำกินลองลองทำกินเองได้เพราะว่าตอนนี้เอ่อหลายหลายหลายบัวหลายบัวในตลาดมีเยอะมาก
ครับ
สี่สิบห้าบาทถุงหนึ่ง และอ่อนด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปว่าอาม่าจะทำกับข้าวอะไรหรือ ทำขนมอะไรต่อนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอาม่านะครับทั้งสองช่องเลย สำหรับวันนี้ผมอาม่าและ ทางทีมงานก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อ่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับโอ้โหเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมไปจัดการให้ท่านผู้ชมนะครับ นี่โอ้โหเผ็ดร้อนอร่อยมากท่านผู้ชม
ปลาทูก็สดด้วย
ใช่มันของมันสดๆมันมาดีเนาะ
ดูเนื้อปลา ดูเนื้อปลาทู
โอ้โหสดจริงๆดีจริงๆเลย อืมหืม
เพื่อนๆชอบปลากระพงก็ใส่ปลากระพงได้นะคะ
ใช้ปลากระพงได้ปลาอินทรีได้
แต่แต่วันนี้ใส่ปลาทูเพราะเห็นมันสดมากเลย
ปลาสำลีก็อร่อยเนาะ
ปลาสำลีเหรอ
ใช่
ปลาอินทรีอร่อยกว่า
อินทรีอร่อยกว่าเนาะ
เออ
ครับลองไปทำดูนะครับ อร่อยทุกปลาแล้วครับผมว่าขอให้สดๆสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ที่คอยเติมให้ใจต่อ ทุกข้อความดีๆที่เธอส่งมา คือพลังให้ฉันก้าวไปไม่หยุด ขอบคุณที่คอยติดตามฉัน ขอบคุณทุกความห่วงใยที่เธอส่งมา ไม่ว่าจะไกลหรือไกลกันแค่ไหน ฉันรู้สึกได้เลยว่ามีเธออยู่ตรงนี้ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจขอบคุณทุกครั้งที่เธอไม่ทิ้งกัน ฉันจะก้าวต่อไปด้วยรอยยิ้ม เพราะรู้ว่าเธออยู่ตรงนี้ตลอดมา บางทีชีวิตมันก็มีคืนนี้ลง แต่เธอคือคนที่คอยเติมเต็มให้ฉัน ทุกๆเรื่องราวที่ฉันได้แบ่งปันปัน เธอคือส่วนหนึ่งที่ทำให้มันมีค่า บางครั้งฉันก็เหนื่อยบางทีก็ท้อ แต่เธอคือแสงที่คอยเติมให้ใจต่อทุกข้อความดีๆที่เธอส่งมา คือพลังให้ฉันก้าวไปไม่หยุด ขอบคุณที่คอยติดตามฉันขอบคุณทุกความห่วงใยที่เธอส่งมา ไม่ว่าจะไกลหรือไกลกันแค่ไหน ฉันรู้สึกได้เล ว่ามีเธออยู่ตรงนี้ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจขอบคุณทุกครั้งที่เธอไม่ทิ้งกัน ฉันจะก้าวต่อไปด้วยรอยยิ้มเพราะรู้ว่าเธออยู่ตรงนี้ตลอดมา ขอบคุณที่ใจจริงที่คอยอยู่ข้างกัน ไม่ทิ้งกัน ฉันจะรักและจำทุกคนไว้ ขอบคุณที่ติดตามฉัน